เห็นโอ้โหจัดดีๆก็ได้ครับโอ้โหเนม่าโอกาสทองโอ้จนได้ครับเนม่าสามแต้มที่รอคอยจะได้ไหมนะครับวันนี้มาครับเป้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 โอ้จนได้ครับ สวัสดีนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม eFootball สองพันยี่สิบห้า อีกแล้วนะครับ วันนี้ขอแบบ โหดๆหน่อยนะเพราะว่าอยากกระซวกไอ้พวก ดี สาม เนี่ย ผมต้องไต่แรงให้ถึง ดี หนึ่ง ให้ได้นะครับ ชีวิตก็ไม่มีอะไรมากวนเวียนอยู่กับ ดี สาม นะดู <coughs> เช้านี้นะครับประมาณหกโมงกว่ามันจะมีใครให้ผมซ้อมหรือเปล่านะ จะต้องไปดูก่อนนะครับจะมีคนแบบลงมาให้ผมถล่มหรือเปล่า อื้อหือ ช้ามากนะครับ ตอนนี้ก็ยังมืดมิดอยู่นะครับ มาครับ มีคนหลงมาครับ มา เจอกับ เอ ไอ หรือเปล่า ดี สาม มาถ้า ดี สาม แบบนี้มันก็ต้องสนุกนิดหน่อยนะทุกคน ยาดีแค่ไลท์ดีนะผมเอากลางรับมาอีกตัวหนึ่ง เอียนี่มันอะไรครับเนี่ย วีซีอุดอีกแล้วอะ แมตช์ที่แล้วเล่นผมยับเลย วีซีอุดแม่งโคตรไว โอ้ดูมานั่งสำรองเขา ไม่ยังโหดทุกคนเฮ้ยโค้ชคนเดียวกันด้วย ได้ ได้เลยพี่เดี๋ยวผมจะล่อพี่ไม่ให้เหลือเลย กาตาร์ไอเวย์เหรอสายการบิน แนวนั้นเหรอครับ มากดเลยครับ รออะไรพี่กดดี ใครจะอยู่ใครจะไปนะครับ เจอของจริง เจอของจริงเจอของจริงเจอของจริงมา ใครเคลียร์
Hello, everybody, and welcome to today's match.
มาครับ อันสาเคลียร์ก่อนวันนี้เฮ้ยเฮ้ยไออุดมาอีกแล้วครับไออุดไออุดมึงหยุดนี่ ไออุดมึงหยุดนะครับอุ้ย เด เค อาร์ เซฟไปปลายมือ เฮ้ยเกือบโดนไออุดเล่นเลยนะครับ แม่งบุคคลอันตรายของเกม เปิดเข้ามาจังหวะนี้ กุนเด้ครับเคลียร์ทิ้งไปก่อน ไออุด ไออุดไอ มาครับ เอ้ยเคลียร์ไม่ได้มาตัวนี้ เมสซี่เออเก็บไม่ได้เมสซี่ แต่ไออุดเอาอีกแล้วครับไออุดจะเอาแล้วครับโอ้โห ไม่ไงอุด มันก็ต้องอยู่ที่ว่าใครโหดกว่ากันไออุดเคลียร์ก่อนเปดี้ เล่นสั้นกันครับเปดี้ครับ เอ็มบัปเป้ โอ้โหเอ็มบัปเป้ไม่มีช่องไปแล้วทุกคน เปิดกลับมา นี่มานี่มาโอ้โหโยกจังหวะนี้ เปิดมาไม่มีตัว อ่า โรดี้ดักบอลได้ เตโอเฮอร์นันเดสเตโอเฮอร์นันเดสไปไหนแล้วพี่จ่ายไว้ก่อนครับ นี่เมสซี่ขยับเมสซี่หมุนหนึ่งทีครับโอ้โหเมสซี่ เมสซี่โอ้โหเมสซี่จะล็อกแล้วก็เลี้ยงแล้วก็จะยิงเลย กาบี้ ไอ้ย่ากาบี้ไปดิจบหลักสูตร จับบอลที่ไหนวะเนี่ย ไปครับ มาครับโรดี้ โอ้โห ยังเห็นเนี่ยเป้ส่องก่อนครับโอ้ย มีโอกาสต้องยิงก่อนนะครับเป้ ไปส่องไม่ได้ครับนาทีนี้ โดนบังคับยิงครับ เป้เป้เป้หมุนเป้เป้เอาแล้วครับโอ้ยเป้ก็ทรงพลังนะครับวันนี้ ไม่ดูถูกเป้ไม่ได้ครับไอ้วุฒเอาแล้วครับไอ้วุฒจะแฮตทริกหรือเปล่า มาครับแทงมาจังหวะนี้ บาสโนดักได้เคลียร์ทิ้งไปก่อน เป้เก็บไม่ได้ครับ เปลี่ยนกันหนึ่งสองครับคุณเด้เคลียร์ไว้ได้เหมือนกันครับคุณเด้ มาครับ มาครับโอ้โห เนมาเห็นเป้ขยับแบบนี้ เป้โหเป้เลยหนีมาก่อน เป้เป้ไม่มีตัวแล้วเป้ไม่ไหวแล้วเป้ โทนี่ดำแข็งแกร่งเกินไปครับ มาครับผมโอ้โหโรมาดิโอครับจ่ายมาจังหวะนี้ บาซันเอ้ยเกือบไปบาซาโน เล่นกันหนึ่งสองครับ กาบี้เห็นเป้ จ่ายมาเมสซี่เฮ้ยจังหวะนี้เป้หลุดเป้จอจอเอ้ยไม่เข้าได้ไงครับเป้ เออเหนียวเอาเรื่องเหมือนกันครับ โรดี้ดักได้ เล่นกันหนึ่งสองเห็นเป้เป้โอ้โหเป้โอ้โห เล่นกันหนึ่งสองได้สั้นกันครับจังหวะนี้ ชิงมาจังหวะนี้เนม่า เนม่าโอ้โห โอ้โห เนย์ม่าไม่เข้านะครับ เอาเรื่องเหมือนกันนะทีมนี้เนี่ย เซฟดีเหมือนกันครับ เอาเอากดผิดอีกเอา โอ้ ครึ่งแรกไม่มีอะไรครับมันอยู่ครับ ต่างคนต่างแลกแลกไปเลยครับ ครึ่งหลังมีลุ้น
And a quick announcement today that memorabilia from today's match is now on sale in the stadium hall.
ครึ่งแรกพอได้ ลุ้นนะครึ่งหลังอาจจะพอได้แล้ว นะครับ
Substitution on the field. Number nine,
โรดี้
Romario. Coming on the field is
ไปครับโอ้โห จะเล่นสุดเดิมไม่ได้ครับวันนี้
number ten, Fernando Torres.
เปดี้โอ้โหเปดี้ไม่ไหวครับอ่า เล่นกันหนึ่งสอง ไปครับ เมสซี่หมุนหนึ่งทีเห็นเปดี้หลุดแบบนี้ เปดี้แตะบอลพาบอลหนีมาเมสซี่ ซีเปิดเข้ามาจังหวะนี้เป้เป้ไม่ได้ครับ โรดี้เฮ้ย โรดี้กู จ่ายมาจังหวะนี้ เห็นวิซินิอุสนะครับ วิ่งมาวิซินิอุสตอเรสโอ้โหเคลียร์ก่อนไม่ไหวครับจังหวะนี้กาวี แทงมาครับเป็นสวนกลับ มาจังหวะนี้ไม่หลุดนะครับ ต้องบอกว่าดักไว้ดีเหมือนกันนะครับไอ้พวกนี้อ่า เห็นโอ้โหจัดดีๆก็ได้ครับโอ้โหเนม่าโอกาสทองโอ้จนได้ครับเนม่าโอ้โหต้องชมลูกเป้ครับ จ่ายค่อยๆแบบนี้มาเหนือเหนือหล่อๆเลยเป้ มาดิมาดิกลัวที่ไหนล่ะวีซินิอุสเหรอวีซินิอุสเหรอ
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
วีซินิอุสเห รอฮะ หนึ่งสองกันโอ้โหเป้ ไปสันนิบาตแล้วเป้ มาครับโอ้ยหลุดมาจังหวะนี้เอาเป้ เป้เล่นหลอดน้ำเงินเลยเหรอเป้โอ้ยไอ้เป้แม่งโหด กาบี้ผ่าบอลมาไม่ได้ครับกาบี้ ไอสัตว์เอ้ยอ้าวอ้าวเฮ้ยเนม่าเนม่าเอาอีกแล้วโอ้ย เมสซี่เมสซี่เมสซี่เลี้ยงล็อกไปปั่นแบบนี้ไม่ถึงครับโอ้โหติดบล็อกครับ โอ้โหต้อง กำลังจะด่ากาบี้นะครับกลายเป็นดีเฉยครับเมื่อกี้ ไออุดมาอีกแล้วครับ ไปครับโอ้โหดูจังหวะนี้เป็นเป็นเป็นโอ้โห มาครับตามครับหนึ่งหนึ่งครับ มันแล้ววันนี้โอ้โห ชูมือขอบอลนะครับไออุดแอซิสไปครับจังหวะนี้ปั่นแบบ นิดนิดเบาๆนะครับ โอ้โหเสมอกันหรือเปล่าวันนี้ สามแต้มที่รอคอยจะได้ไหมนะครับวันนี้มาครับเป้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 เอาจนได้ครับเจอสูตรเจอสูตรลับสูตรเด็ดครับโอ้โห เอ้ยสามแต้มนะครับต้องมานะวันนี้ เล่นเกมรับเต็มระบบครับวันนี้โอ้บาซาโน่โดนไอ้อุดเล่นหรือเปล่าไอ้อุดมึงอย่ายิงไอ้อุดโอ้ย เกือบแล้ว มีจังหวะตกใจหลายช็อตเหมือนกันวันนี้ มาครับ ดำๆมองๆเปิดมาจังหวะนี้บาซาโน่เอาเคลียร์ไม่ขาดโทนี่อดัมช่วยเคลียร์ไปโรดี้สาดทิ้งเลยครับจังหวะนี้เอ็มบัปเป้ดักได้หรือเปล่า ไม่ได้นะครับ โอ้โห จังหวะนี้อุดอุดโอ้โหจังหวะนี้โทนี่อดัมครับเคลียร์ไปก่อนนะครับ อ่าไอ้นี่มาทำไม ทำไมไม่เอาบอลนะพี่นี่มา จ่ายจังหวะนี้โทนี่อดัมไตโอเคลียร์ทิ้งไปก่อน โอ้โหไม่ไหวครับวันนี้ เฮ้ยไอ้อุดเอาอีกแล้วครับโอ้โหกูเด้อยู่ถูกที่ถูกเวลา โอ้โหบอลอันตรายมากไอ้อุด อ่าโรดี้จ่ายเสียแบบนี้โทนี่อดัม เคลียร์ทิ้งอย่างเดียวครับวันนี้ โอ้โห ขิดไม่ไปนะครับ
Four added minutes has been indicated.
ไปครับ โอ้โห เปดี้นะครับโอ้โห โรดี้นะครับมาครับเคลียร์มา โอ้ต้องสาดทิ้งไปก่อนครับ มาครับจบเกมหรือยัง ยังไม่จบอ้ายจบจนได้ครับวันนี้ เป็นเกมที่ค่อนข้างเสียวนะครับอ่าทำได้ครับวันนี้ ไอ้เป้เล่นให้ครับวันนี้ คุณมีอุดผมมีเป้นะ ดูใครจะแน่กันนะครับ โอ้โห ต้องดูไฮไลท์ก่อนทุก
A quick reminder today that smoking is only allowed in areas shown on this map.
คน เหมือนจะ โหยบ้า เซเซฟไป เจ็ด
Thank you for your cooperation.
เหนียวชิบหาย ใครวะกูใครวะ เดี๋ยวไปดูไฮไลท์ก่อนนะครับ จังหวะแรกนะครับเนม่านะครับโอ้โห เป้ค่อยจ่ายนะครับเนม่าจ่อๆก็ล่อไม่เหลือครับจังหวะนี้ อ่าดูครับดูเป้มหาเทพเป้นะครับค่อยจ่ายไปแล้วครับโอ้โหหลุดเฉยงงแล้วครับจังหวะนี้โรเนี่ยดำปกติแข็งมากครับ โดนจ่อๆแบบนี้ดีดใช้ก้อยเบาๆครับเนม่านะไม่ใช่มาม่าครับจังหวะนี้เป้โหทะลุทะลวงมา เป้มาถึงจะกดหลอดน้ำเงินเลยจำได้จังหวะนี้โอ้โห ไอ้เป้นิซาดิสจังหวะนี้เนม่าอีกแล้วครับ เหมือนจะเสียอันเนม่า จ่อๆติดเซฟครับโอ้โหแม่งเหนียวเกิน เหนียวเกินไปไอ้บ้านี่ มาดูลูกต่อไปครับเป็น เจ้าเนเวสนะครับ อ่าจังหวะนี้โอ้โหใช้ตัวบังนิดหนึ่งแล้วก็ปั่นเบาๆครับ ผ่านมือ ดี เค อาร์ เข้าไปนะโอ้โหดูลูกปั่นแบบปุ๊บนะทวน จังหวะนี้มีเป้นะครับโดนโดนเป้กับโรดี้ลักไก่จังหวะนี้เสียเสียบอลแล้ว เสียเหลี่ยมแล้วโอ้โห เจอลูกพี่คาดเข้าไปครับดูครับ โดนลักไก่ครับโอ้โห ไอ เป้ก็ล่อไม่เหลือครับแบบนี้เป้เลี้ยงมาแบบ จ่อแบบนี้มันไม่ทันนะครับ ล้มไม่ทันด้วยนะครับ เหนียวมาทั้งเกมครับ นี่เจ็ดสิบแปดครับวิซินิอุสมาอีกเหมือนกันนะครับจังหวะนี้โอ้โห เกือบตายนะครับดีเลยล้มทันนะครับ ต้องบอกว่าไออุสนี่แม่งเร็วจัดในในเกมนี้ใครมีไออุสนี่แม่งเหมือนแบบน่ากลัวมากนะผม มันได้บอลไม่ได้นะครับถ้าอยู่ในมือคนเก่งนี่แม่งโคตรโหด ประมาณนี้นะครับวันนี้โอ้โหฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะ ต้องระดมพละกำลังมาเข้าสู่ ดี สอง แล้วนะวันนี้เย็นนี้ผมจะไลฟ์สดนะเพื่อเข้าสู่ ดี สอง ให้ได้นะครับเพราะ ขาดอีก มันเท่าไหร่วะมันพันห้าแต้มแล้วเปล่าครับ ดี สอง ไปแล้วไว้เจอกันใน ดี สอง ในค่ำคืนนี้ บ๊ายบาย